กราบเรียนท่านประธานรัฐสภา ที่เคารพ กระผมนายแพทย์เหวงโตจิราการในฐานะที่เป็นสมาชิกรัฐสภา ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานนะครับผมสนับสนุน ข้อตกลงจัดตั้งศูนย์อาเซียน ว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ และต้องกราบขอบคุณ รัฐบาลของพระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดยเฉพาะยิ่งก็คือ ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ท่านกรุณานำเรื่องนี้เข้ามาหารือในวันนี้ ผมคงไม่ใช้เวลา มากนะครับผมจะเข้าสู่เนื้อความสำคัญที่ผมอยากจะกราบเรียนผ่านท่านประธานเนี่ย ไปยังท่านรัฐมนตรี ข้อแรกก็คงเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปแล้วนะครับว่า ความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ย เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้โลกนี้คงอยู่ได้ยาวนานตราบเท่าที่เรายังมีมนุษย์อยู่นะครับ ถ้าหากว่าเราทำลายความหลากหลายทางชีวภาพลงไปนี่ผมสงสัยว่า ชะตาชีวิตของมนุษยชาติก็จะ มีจำกัดลงไปด้วยเช่นกัน เมื่อเป็นอย่างนี้ผมก็จะลงไปสู่ในรายละเอียดที่สมาคมอาเซียนเนี่ยเขาก็ได้มองเห็นความสำคัญอันนี้นะครับ เขาได้ประชุมกันที่บาหลีนะครับเมื่อปี 2546 และในข้อกำหนดที่จะให้มีการประกาศเป็นสมาคมอาเซียนในปี 2558 เนี่ย ในนี้เนี่ยเขาได้คุยได้ประชุมกันจนเป็นข้อยุตินะครับว่าต้องหยุดยั้งอัตราการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งอันนี้เป็นความท้าทายที่สำคัญของภูมิภาคอาเซียนที่กำลังประสบอยู่นะครับรวมทั้งประเทศไทยด้วย ดังนั้นผมจึงดีใจไงล่ะครับไม่ใช่เนื่องจากผมเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วก็มา ชมรัฐบาลกันเองไม่ใช่ครับเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยมองเห็นความสำคัญของเรื่องนี้อย่างยิ่งยวด ภูมิภาคอาเซียนกำลังสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพที่เพิ่มขึ้นในระบบนิเวศต่างๆนะครับนิเวศป่าไม้นิเวศเกษตรป่าพรุแหล่งน้ำจืดป่าชายเลนปะการังหญ้าทะเล ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและรุนแรงนะครับแล้วก็ภัยคุกคามทางสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นรวมถึงการเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่อาศัยชนิดพันธุ์ต่างๆที่รุกรานต่างถิ่นที่รุกรานนะครับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วก็เกี่ยวการเก็บเกี่ยวเกินศักยภาพรวมทั้งความยากจนซึ่งจะนำไปสู่ความยั่งยืนของทรัพยากรชีวภาพ เราสูญเสียนะฮะเผชิญหน้ากับสูญเสียชนิดพันธุ์และถิ่นที่อยู่อาศัยอย่างมากนะฮะเป็นผลอย่างรุนแรงจากการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง ดังนั้นเนี่ยการ เร่งในการที่จะลงนามนะครับใน ข้อตกลงจะตั้งศูนย์อาเซียนด้วยความหลากหลายทางชีวภาพจึงเป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้ผมมี ปมปัญหาที่อยากจะกราบเรียนผ่านท่านประธานเนี่ยไปยัง ท่านรัฐมนตรีนะครับเนื่องจากท่านจะเป็นตัวแทนของประเทศในประเทศไทยในการที่ไปเจรจากับประเทศต่างๆผมเปิดดูในรายละเอียดแล้วนะครับโดยหลักใหญ่ใจความสำคัญที่ผมเห็นด้วยหมดนะฮะแต่ผมอยากจะ กราบเรียนผ่านท่านประธานไปยังรัฐมนตรีนะครับเวลาท่านไปประชุมกับประเทศอาเซียนทั้งหลายนี้ท่านช่วยกรุณานำข้อคิดเห็นนี้ไป หารือในที่ประชุมได้ไหมครับคือผมดูแล้วไม่มีคณะนักวิจัยฮะ ผมว่าการวิจัยเนี่ยว่าอะไรเป็นสาเหตุ ทำลายความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นในนี้กำหนดได้ไหมครับว่าขอให้แต่ละประเทศเนี่ยมีข้อบังคับไว้เลยว่าจะต้องทำการวิจัยว่าอะไรเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำลายความหลากหลายทางชีวภาพของแต่ละประเทศ และนอกจากนี้ก็ควรจะต้องมีคณะวิจัยรวมนะครับทำการวิจัยรวมว่าอะไรเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำลายความหลากหลายทางชีวภาพโดยรวมของอาเซียนเราและถ้าเป็นไม่ได้ก็คือว่า เจือจางไปทั่วโลกด้วยนะครับเพราะว่า อาเซียนไม่ได้อยู่ลอยๆในโลกนี้มันรับผลสะเทือนจากระดับโลกด้วยอาทิเช่นอาจจะมีข้อสรุปบางอันนะฮะอย่างเช่นการผลิตสารเคมีบางอย่างนะการเผาทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะยิ่งก็คือเชื้อเพลิงที่เกิดขึ้นจาก ซากฟอสซิลดึกดำบรรพ์เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำลายความหลากหลายทางชีวภาพเป็นต้นผมอยากเห็นนะฮะแต่ละประเทศเนี่ยมีข้อสรุปว่าในประเทศตัวเองอะไรเป็นปัจจัยทำลายและความหลากหลายทางชีวภาพในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยอะไรเป็นปัจจัยทำลายความหลากหลายทางชีวภาพและในโลกนี้นะครับอะไรเป็นปัจจัยจะได้เขาเรียกว่านะฮะยิงศรให้ตรงเป้าครับไม่งั้นเราพูดไปพูดไปพูดไปมันก็กลายเป็นความพูดที่ไร้ค่าผมมีเวลาเหลือไม่ถึง2นาทีนะครับผมก็เลยอยากกราบเรียนในประเด็นที่สำคัญก็คือว่าทั้งหลายทั้งปวงที่เราพูดกันเนี่ย จะสำเร็จผลเนี่ยนะครับปัจจัยที่สำคัญอันหนึ่งก็คืองบประมาณฮะ ผมไปดูแล้วผมกังวลใจมากเลยมีสมาชิกผู้มีเกียรติท่านหนึ่งก็พูดไปแล้วนะครับว่าสหภาพยุโรปนี่นะจะให้เงินสนับสนุนเรา6ล้านยูโร ในวันนี้ไม่ทราบได้มาแล้วหรือยังครับผมดูสภาพความงอนแง่นทางเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปแล้วผมไม่แน่ใจว่าเขาให้เรามาแล้วหรือยังถ้าหากยังไม่ได้ให้เรามาเนี่ยนะครับเขาจะให้เราได้หรือไม่ นอกจากนี้นี่นะครับในนี้ก็ยังมีข้อผูกพันนะครับว่าจะมีเงินงบประมาณประเทศละแสน ประมาณประเทศละแสนยูโรในเวลา3ปีนะครับอันนี้ได้มาแล้วหรือยังครับ แล้วผมไปดูเนี่ยงบประมาณเนี่ยรู้สึกว่ามันน้อยเหลือเกินนะท่านประธานครับคือแต่ละประเทศนี่จะควักงบประมาณปีละประมาณ500เหรียญเนี่ย เราพูดถึงการรักษาโรคนะครับ ถึงแม้ว่าเรารักษาภูมิภาคอาเซียนของเราก็ตามแต่ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญอันหนึ่งของการรักษาโรคด้วยเช่นกัน ผมอยากจะกราบเรียนผ่านท่านประธานไปยังรัฐมนตรีนะครับว่าในนี้เขียนไว้นี่หลวมมากเลยนะครับว่าข้อ3นะฮะ ในข้อ8นะครับประเทศสมาชิกอาเซียนอาจสมัครใจจ่ายสมทบเข้ากองทุน หากว่าเขาไม่จ่ายเนี่ยจะทำไงครับ คือในระดับโลกผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานไม่ได้ไปตำหนิประเทศไหนนะฮะแต่ว่าเป็นบทเรียนระดับโลกยูเนสโกครับ ประเทศยักษ์ใหญ่ของโลกคือสหรัฐอเมริกานะครับค้างเงินไม่สนับสนุน <laughs> ไม่จ่ายให้กับองค์การยูเนสโกเนี่ยจำนวนเยอะนะครับ เป็นพันล้านเหรียญนะครับจนวันนี้ไม่ทราบเขาจ่ายแล้วหรือยังเป็นต้นเพราะฉะนั้นถ้าท่านเขียนอย่างนี้นะครับแล้วก็เกิดประเทศที่เป็นสมาชิกเนี่ยเกิดไม่จ่ายเงินสมทบเนี่ย มันจะไม่กลายเป็นว่าสิ่งที่เราพูดกันสวยหรูเนี่ยกลายเป็นอากาศธาตุไปหรือครับ ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าในไทยนี่นะฮะท่านประธานครับผมอ่านดูในนี้แล้วต้องขอบคุณทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มหาศาลไทยเรานี่นะครับมีความหลากหลายทางชีวภาพมากมายนะครับไทยเราเป็นประเทศรวมของกลุ่มพฤกษชาติภูมิภาค อินเดียพม่าอินโดจีนและมาเลเซียนะฮะเพราะไทยนี่เป็นศูนย์ของอาณาบริเวณที่ผมได้กราบเรียนท่านประธานไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมคิดว่าอยากให้ท่านประธานเนี่ยช่วยกราบเรียนไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับว่าช่วยไป นะฮะสนทนาหรือว่าแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมอาเซียนนะฮะในเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพแต่ละประเทศควรจะรับผิดชอบในการที่จะสมทบเงินเข้ามารักษาความหลากหลายทางชีวภาพของอาเซียนเนี่ยอย่างเป็นกิจจลักษณะนะครับอาจจะแล้วแต่อาจจะแสนหน้าหน่วยแสนเนี่ยจ่ายหนึ่งก็ได้แสนบาทต่อ1 บาทต่อปีเป็นต้นนะครับก็ขอกราบเรียนท่านประธานเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับท่านบัญญัติ